สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด สี่ทุ่มเศษๆนะครับ แจ้งข่าวอสมทราบ แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจไปยัง พี่น้องอสมทางด้านภาคใต้ด้วยนะครับ ทราบว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้รุนแรงและหนักหน่วงทีเดียวนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจ ไปให้พี่น้องชาวใต้ แล้วก็อสมชาวภาคใต้ ขอให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ ไปแล้วก็ขอให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยไว ติดตามสถานการณ์ข่าวครับ ข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมาก วันนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พื้นที่ภาคใต้ครับ จังหวัดสีแดงก็มีจังหวัด ตรังพัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ มีความเสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมากนะครับ พื้นที่สีแดงนะครับ ส่วนสีเหลืองนครศรีธรรมราชกระบี่ ภูเก็ต ก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนพื้นที่สีขาวภาคใต้ จังหวัดอื่นๆ ก็มีฝนตกเช่นเดียวกันแต่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับ ทีนี้ปัญหาก็อยู่ตรงที่ จังหวัดที่กำลังได้รับผลกระทบ น้ำกำลังขึ้นสูง และท่วมสูง โดยเฉพาะสงขลา อำเภอหาดใหญ่นะครับ แล้วก็จังหวัดอื่นๆ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ประมาณนี้ก็กำลังได้รับผลกระทบน้ำท่วม น้ำท่วมอย่างหนักนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ นะครับ แล้วก็พี่น้องอสมชาวภาคใต้ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคช่วงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ขอให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ ซึ่งรัฐบาลกำลังให้ความช่วยเหลือ กำลัง ทุกสรรพกำลังกำลังช่วยกันระบายน้ำแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ นะหลายพื้นที่ประชาชนต้อง ขาดแคลนอาหารขาดแคลนน้ำดื่มตอนนี้ แล้วก็ต้องอพยพอย่างเร่งด่วน นะครับ ก็เป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทางใต้ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวภาคใต้ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็แจ้งข่าวพี่น้องชาวใต้ด้วย ธนาคารธกสเขาประกาศปิด ปิดให้บริการชั่วคราวในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ก็มีจังหวัดปัตตานี ยะลา สตูล นราธิวาส สงขลานะครับ ก็ แต่ละสาขานะครับ ในอำเภอต่างๆ ธกสนะครับ ปิด ให้บริการชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด พี่น้องชาวใต้ แล้วก็อสม ถ้าจะทำธุรกรรมทางด้านการเงินให้ทำธุรกรรมผ่านแอป บี เอ ซี Mobile นะครับ หรือตู้ เอ ที เอ็ม หรือตู้ ซี ดี เอ็ม หรือตู้ฝากเงินอัตโนมัติแทนนะครับ สำหรับสาขาต่างๆในจังหวัดที่กล่าวมา ปิดชั่วคราว ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพรุ่งนี้เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมหนัก ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็ให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้พร้อมกับส่งข่าวนี้มาบอกนะครับ ค่ำคืนวันนี้ช่องของเราก็รวบรวมข้อมูลจาก สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา มาอธิบายให้ฟัง วิธีป้องกัน เชื้อโรคเมื่อน้ำท่วมครับ วิธีป้องกันการติดเชื้อป้องกันเชื้อโรคเมื่อน้ำท่วม ให้คำแนะนำดังต่อไปนี้นะครับสำหรับ คนทั่วไปบุคคลทั่วไปพี่น้องชาวใต้ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ขณะนี้ครับ เลี่ยงการลุยน้ำนะครับ ถ้าร่างกายมีบาดแผล ไม่ควรลงน้ำ หรือลุยน้ำท่วมนะครับจะติดเชื้อ ได้ ทางบาดแผลได้ได้ง่ายนะครับ ทีนี้สังเกตนะครับและดูแลบาดแผลตามร่างกาย เพราะว่าในน้ำท่วมมีสิ่งปฏิกูลและสารเคมีอาจทำให้แผลติดเชื้อ ควรล้างแผลและทำสะอาดทำความสะอาด ทำแผลให้สะอาดเสมอนะครับ ถ้ามีแผลแล้วไปลุยน้ำมาต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักนะครับ ถ้าแบบถ้าบาดแผลมีการผิดปกติ เช่นปวดมีอาการปวดและก็บวมแดงร้อนหรือมีหนองให้รีบไปพบแพทย์นะครับนี่ก็เป็นคำแนะนำจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลาแนะนำพี่น้องชาวภาคใต้ทุกจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ขณะนี้ให้ระวังการติดเชื้อครับ ซักเสื้อผ้าที่ลุยน้ำมานะครับ ให้ซักด้วยน้ำร้อนและผงซักฟอกแล้วก็ซักให้สะอาดก่อนนำกลับมาใส่ทุกครั้งนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อแนะนำนะครับ ในพื้นที่ ที่น้ำท่วมภาคใต้แล้วก็ระมัดระวัง การติดเชื้อโรค จากภาวะน้ำท่วมครับ ค่ำคืนวันนี้แจ้งข่าวพี่น้องอสมทั่วประเทศให้ได้รับทราบสถานการณ์เพื่อนพี่น้องเราที่เป็นอสมอยู่ทางภาคใต้กำลังประสบ ความเดือดร้อนนะครับก็ขอให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้นะครับ ค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ